สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คลีนิคชีวรักษ์ค่ะ
รักชีวิตคุณเท่าชีวิตเรา
เก่งมาก จะดูซิโก้จำสโลแกนรายการเราได้หรือเปล่า
<laughs> ครับ
ก่อนอื่นต้องขอโทษคุณผู้ชมจริงๆนะคะ พอดีเมื่อวานอีฟูยังไม่ออก
ฮะ <laughs> ยังแป๊บอยู่ยังไม่ฟู
ยังไม่ฟูมาลัยสามชายอะไรเงี้ยแต่วันจันทร์ออกแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวมาเตือนกันอีก
<laughs> อ่าฮะ อ่า 20:40
เก่งมาก เมื่อคืนดูปะคะ
ก็คือผมเนี่ยดูเสียงบี้ผมเป็นหวัดผมก็นอนน็อกไปเลย
ก็หลับ ทีมงานบอกว่าดูก็เห็นว่าแต่ teaser มันขึ้นว่าสัปดาห์หน้าวันจันทร์เจอกันกับฟู
อ๋อ
เห็นไหม
ฟูแน่ๆนะฮะ
ฟูแน่
เพียงฟูกันสัปดาห์หน้า
เจอกันวันจันทร์นะมาลัยสามชายนะ
ครับ แต่ต้องดูก่อนเพราะว่าจะได้ปูเรื่องไม่งั้นอยู่ๆมาดูวันจันทร์หน้าเพราะว่าเขาฉายไปแล้ว 3 ตอนใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะงงอืม
เพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะไม่รู้เนาะ 3 ตอนแล้วค่ะมาลัยสามชาย 3 ตอนแล้วนะ วันจันทร์ก็จะเป็นตอนที่4
ฮะ
ออกแน่นอนค่ะ
ครับ
อายจังเลย
<laughs> มาติดตามเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ
โอเค นะคะวันนี้คลีนิคชีวรักษ์นะคะมีเรื่องราวดีๆเยอะเลยนะคะ
อืม อืม
แน่นอนที่สุดในช่วงสรรหามาฝาก เรามีเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากกัน
ครับ
วันนี้เป็นอะไรอ่ะ
วันนี้นะครับเป็นอาหารต้านไข้หวัด2009นะครับ
อุ้ย เหมาะมาก
เต้าหู้ผัดขิง
เหมาะกับโก้
เป็นแล้วสิจะช่วยได้หรือเปล่า
ยังไม่ได้2009เป็นหวัดเฉยๆก็น่าจะช่วยได้นะคะ
เป็นหวัดเฉยๆ อ่า
ทานไว้ก่อนก็ได้เพราะต้านหวัดไง
ครับ เพราะว่าขิงคุณสมบัติเขาก็
เนาะ
ร้อนช่วยให้มันแบบว่าเลือดลมดีขึ้น
ใช่ค่ะ มีความร้อนเกิดขึ้นภายในใช่ไหม นะ
นะฮะ
รอติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกระดาษปากกามาจดสูตรกันด้วย
ครับ อืม
นะคะ วันนี้อาจารย์ดุสิตสันก็จะมาทำให้เราดูนะคะว่าการทำอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ง่ายนิดเดียวทำได้ทุกบ้านทำได้ทุกวันนะคะ
อืม ฮะ ครับผม
ต่อจากนั้นในช่วงสุขภาพดีกับชีวรักษ์วันนี้นะคะ ในเรื่องของรูปร่างสำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิง
อืมแน่นอน
จริงๆ
ก็เป็นเรื่องสากลนะไม่ว่าจะเป็นกี่ยุคกี่สมัยผ่านมาการดูแลรูปร่างตัวเองของผู้หญิงนะฮะก็เป็นเรื่องที่อย่างน้อยเนี่ยควรจะเลือกทางเลือกที่ม
ค่ะ ปีลอดภัยใช่ไหม
ใช่ปลอดภัยต่อสุขภาพของเราแล้วก็มันไม่มีผลข้างเคียงซึ่งแน่นอนโอนามิไม่เคย
เนาะ ใช่ โอ้ยนี่เขาฮอตฮิตติดตลาดมาตลอด
ใช่ไม่เคยมี side effect อะไรที่จะเกิดขึ้น
ไม่มีแน่นอน แล้วก็สายเรากระชับรูปร่างได้จริงๆ
ครับ
นะผู้หญิงต้องดูแลรูปร่างตลอดนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ฮะ
ต่อจากนั้นค่ะในช่วงเรื่องเด่นวันนี
อืม้
อาจารย์นิตยาค่ะ
ครับ
เป็นมือขวาของอาจารย์เอเท้าหยุดโลก
อืม
เมื่อวานอาจารย์เอมาสอนพวกเรานะคะในเรื่องของแก้หวัด
อาจารย์เอมาครับ ครับ
นะวันนี้อาจารย์นิดนะคะมาพร้อมกับเคสนะคะน้องคนนี้เนี่ยเขาเป็นไมเกรน ปวดหัวเครียดเพราะว่าด้วยอาชีพของเขา
อืม อ่าอ่า
ทำบัญชีทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้เนี่ย ทำให้หลับพักผ่อนไม่เพียงพอแต่ใช้วิธีการนวดกดจุดสะท้อนเท้า
อืม ครับ
แล้วดีขึ้นหลับสนิท
อาการไมเกรนดีขึ้นเอ้อ
โอ
นวดที่เท้าแต่ที่หัวเบา นะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ
นะคะ ต้องเชื่อ รอติดตามค่ะ
เดี๋ยวติดตามได้ ครับ
วันนี้เรามีข่าวดีๆนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพหรือว่าอาจจะละเลยนะคะหลงลืมในเรื่องของการดูแลกระดูกไป
ครับ อืม
มาฝากให้ดูแลกระดูกกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยเป็นนมกล่องนะคะโฟโมสคาลซิแมกนะคะกระดูกแข็งแรง 100% 100 วันเราจะพูดกันทุกวันว่าให้คุณรับประทานนะคะเพราะว่าเขามอบโชคให้คุณด้วยนอกจากจะดีต่อกระดูกแล้วเนี่ยคุณยังได้ประกันสุขภาพด้วยนะคะถ้าคุณเป็นผู้โชคดีใน100คนนี้นะคะจะได้ประกันสุขภาพมูลค่า 123,000 บาททุกวันเลยนะคะจะสุ่มหาชื่อผู้โชคดี1คนต่อ1วันจนครบ100วันนะคะได้ครบ100คนในวันที่30พฤศจิกายน
เดี๋ยวมีเวลานะครับอีกตุลาพฤศจิกาอีก2 เดือนกว่าๆ
ค่ะนะคะกติกาง่ายมากเลยนะคะซื้อ
ฮะ
Foremost Calcimax นะคะ UHT ตั้งแต่100 บาทขึ้นไปให้คุณส่ง SMS นะคะพิมพ์ว่า Calcimax นะคะแล้วก็ตามด้วยเลขที่ใบเสร็จที่คุณได้มานะคะส่งไปที่ 085 166 9396 นะคะลุ้นเป็นผู้โชคดีนะคะได้ทุนประกันสุขภาพนะคะ
อ่ะ
สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วแล้วก็เว็บไซต์ก็มีนะคะ
ครับ แต่ว่าไม่ได้ว่าไปซื้อร้านไหนก็ได้ครับมีร้านค้าที่ร่วมรายการที่สามารถที่จะเอาเลขที่ใบเสร็จเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ส่ง SMS ได้ครับมีร้านไหนบ้างนะฮะฟังดีๆมีที่
ค่ะ
Tesco Lotus นะฮะ Big C
ค่ะ อืม
Carrefour แล้วก็ Top Supermarket 7-Eleven The Mall นะครับ Family Mart Macro Villa Market Jusco Max Value Foodland แล้วก็ UFM Fuji นะครับที่พูดมาเกือบทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ที่คุณผู้ชมเนี่ยไปจับจ่ายช้อปปิ้งอยู่แล้วนะเพราะว่าครอบคลุมทีเดียวเลย
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ต
ไม่ต้องก้ลัว
องบอกว่าเป็นการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ
ฮะ
นะคะมันไม่ต้องแบบอุ้ย จะไปหาตรงไหนดีอะไรเงี้ยหยิบได้เลยเนาะไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่คุณโก้บอกแล้วแถมยังได้โชคสุขภาพกลับมาอีก
อืม ใช่ฮะ อืม นะ
นะเนี่ยมีวิตามินเยอะแยะเลยอะนะคะไม่อ้วนด้วยเนี้ย
ต้องดูแล ใช่แล้วนะครับ
มีอีกหนึ่งข่าวสุขภาพมาฝากกันนะคะอยากให้ไปงานนี้นะคะ Life Center Lifestyle Mall เพื่อสุขภาพและความงามนะคะก็เรียนเชิญผู้ที่รักสุขภาพทุกท่านเลยนะคะเข้าร่วมฟังสัมมนากันนะคะสัมมนาในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะคะให้ห่างไกลโรคนะคะแล้วก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพฟันในแต่ละช่วงวัยด้วยนะทุกวัยต้องดูแลนะคะเรื่องของฟันนะคะเรายังต้องขูดหินปูนกันเลย
ครับ อืม อืม
นะ6 เดือนครั้งหนึ่งใครลืมก็รีบไปขูดซะอ่ะไปงานนี้ได้นะคะในวันเสาร์ที่ 25 กันยายนนะคะปีนี้นะคะ ใกล้แล้วนี่อีก2 วันนะ
วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฮะอืม
วันเดียวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะที่ห้อง 113 ชั้น 1 นะคะ Life Center นะคะอาคาร Q House ลุมพินีถนนสาทรใต้นะคะสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะแล้วก็สำรองที่นั่งได้ฟรีค่ะ 77177 นะคะ หรือ 0892288772 นะคะ หรือเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้ อันนี้คือฟรีค่ะ ไปฟังข้อมูลกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพของคุณ แล้วก็สุขภาพฟันในแต่ละช่วงวัยด้วย
ครับ